สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ได้เข้าไปเรียนกันบ้างแล้วใช่ไหมครับใน Learnfreeschool คนที่อยากทำธุรกิจแล้วสร้างเครื่องมือเองนะครับ ผมเชื่อว่าตรงนั้นเป็นประโยชน์อย่างมากเลย คราวนี้ในส่วนนี้ผมจะพูดถึง Office Online สำหรับคนที่ไม่นิยมในการสร้างเครื่องมือใช้เองนะครับ แต่ระบบที่ผมวางเนี่ยมันเหนือชั้นเกินไปกว่าจะเรียกว่าเครื่องมือละ เราต้องบอกว่า Office Online เป็นระบบระบบหนึ่งนะครับ ที่สร้าง Worksite ขึ้นมารองรับวิธีการทำงาน คราวนี้เรามาดูภาพจำลองความรู้สึกของเราง่ายๆก่อนเลยนะครับ ว่าความรู้สึกที่เราอยากจะจำลองมาคืออะไร คือการเปรียบเทียบให้ออฟฟิศตรงนี้เป็นเหมือนออฟฟิศเสมือนจริง เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาจะต้องเป็นไงฮะ ถ้าเราเปรียบเทียบก็เหมือนกับต้องเป็นคนขององค์กร อาจจะเรียกว่ามีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่ง แต่ก็เป็นคนขององค์กร ถ้าในส่วนของธุรกิจเรา เราก็อาจจะเรียกว่าเป็นสมาชิกเข้ามาร่วมกันในองค์กร พอเข้ามาในองค์กรแล้วเนี่ย ฟีเจอร์หรือว่าคุณสมบัติต่างๆของ Office Online ทุกคนจะต้องรู้และเข้าใจใช่ไหมครับ จะได้ใช้ถูก ผมได้เตรียมระบบปฏิบัติการนะครับ ในการใช้ Office เนี่ยไว้ ผมปักหมุดไว้เลย เข้าไปในกลุ่มปิดเนี่ย จะเห็นอันแรกเลยนะครับว่านี่เป็นเมนูหลัก พอคลิกเข้าไปจะมีรายละเอียดของวิธีการใช้ต่างๆในแต่ละภาคส่วนเลยนะครับ คราวนี้ผมจะอธิบายภาคส่วนแรกๆก่อนนะครับ ผมแบ่งออกเป็นสามภาคส่วน ภาคส่วนหนึ่งก็คือกิจวัตร เพราะกิจวัตรตรงนี้เนี่ยจะมีเรื่องของสิ่งที่เราได้ทำแล้วมีความสุขร่วมกันนะครับ แล้วก็ได้แบ่งปันผลงานมาร่วมกันใช้ เหตุที่เราต้องทำแบบนี้เพราะอะไรฮะ เพราะเราทำงานในรูปองค์กร เวลาเราร่วมกันทำเกิดมีเดียขึ้นมา ก็เป็นมีเดียขององค์กร ซึ่งทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะร่วมกันใช้ได้ ส่วนในเรื่องของการสร้างพลังทีมด้วยกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะฮะ เป็นเรื่องจำเป็นมากๆ และเป็นการค้นพบที่สำคัญมากๆว่าถ้าเราสามารถจะรวมพลังของคนในภาคออนไลน์ที่เข้ามาเป็นสมาชิกในองค์กรเรานะฮะ แล้วเกิดการประชุม เกิดการ motivate กัน ตรงนี้สร้างผลลัพธ์ในการเชิญชวนคนเข้ามา แล้วก็ปิดการสมัครให้เขาได้ง่ายมากๆเลย นี่แค่สองอย่างนะฮะ อย่างที่สามเนี่ยผมอยากจะบอกว่าลักษณะของการทำงานที่เป็นออฟฟิศออนไลน์เนี่ยจะให้ผลเหนือกว่าการทำงานออฟไลน์ ในเรื่องของการควบคุมดูแลกลไกต่างๆ การสร้างผลลัพธ์แบบเรียลไทม์ทำให้เกิดการติดตามแบบเรียลไทม์แล้วเหตุผลในการติดตามสมเหตุสมผลในการที่เราจะพูดคุยกัน ในพื้นที่การทำงานปกติเนี่ยเราได้พบได้เจอได้พูดคุย เรามีสายสัมพันธ์ร่วมกัน โดยไม่ต้องมีสายการบังคับบัญชา แต่เวลาทำเป็นกิจการแล้วเนี่ยกลไกต่างๆจะบอกเลยว่าใครยังขาดยังบกพร่อง ยังแหว่งยังต้องเติม ตรงนี้กลไกต่างๆเหล่านี้สามารถจะ report เราได้ตลอดเวลา แล้วเราก็คุยกันในออฟฟิศ แล้วผลลัพธ์มันออกมาก็คือว่าอะไรบกพร่องอะไรต้องเติม ก็มีการช่วยกันดูแลช่วยกันเติมจนสำเร็จ เพราะฉะนั้นการมอนิเตอร์ดูงานในลักษณะองค์กรจะมองจากข้างบนลงไปข้างล่าง ใครที่เป็นผู้นำสามารถจะมองเห็นทีมงานได้จากในออฟฟิศนี้เลย เพราะฉะนั้นทุกคนที่ขึ้นเป็นผู้บริหารก็ต้องมีห้องผู้จัดการ ผมเริ่มทำให้พวกเราเห็นภาพชัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับว่าระบบออฟฟิศออนไลน์คืออะไร และสุดท้ายเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์ของการใช้ระบบร่วมกันเนี่ยการเติบโตให้เป็นลิงก์กับบริษัทใหญ่ซึ่งเป็นแหล่งเงินนะครับเราดูแลงานของเราในภาคออนไลน์ แต่เวลารับเงินเนี่ยนะครับ บริษัทที่เขาจ่ายเนี่ยเขาจ่ายตามผลงานที่เราสร้าง เพราะฉะนั้นกลไกต่างๆ แล้วก็แบบแผนในการทำงานตรงนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับเงื่อนไขที่เขาตั้งมาทั้งหมด เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถทำงานในรูปแบบ pattern แล้วติดตามได้ตามนี้ การเติบโตจะเป็นไปตามลำดับชั้นเลย แล้วจะเหมือนกับเราต่อท่อรับเงิน แล้วท่อรับเงินเนี่ยจะเปิดก๊อกไขวาล์วให้เงินไหลเข้าบ้านเรามากขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับออฟฟิศออนไลน์ผมเชื่อนะครับว่าตอนนี้ทุกคนอยากเห็นแล้วว่าออฟฟิศเป็นยังไง เดี๋ยวลองเราเข้าไปนะครับ ผมจะมีตัวอย่างเป็นกลุ่มเปิดให้ทุกคนได้เข้าไปนะครับ แต่คนที่จะรู้จริงเนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกแล้วเข้าไปในกลุ่มปิด จะเห็นฟีเจอร์และเครื่องมือในการช่วยงานของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกอย่างสร้างไว้เสร็จแล้ว เตรียมเพื่อให้เพื่อนเข้ามาใช้ได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันคุยกันในเมนูต่อไปนะครับ